สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 775 หรือ EP ที่ 775 แล้วนะครับ มีพระสวยๆนะครับ 23 รายการมานำเสนอนะครับ 20 รายการแรกก็องค์ละ 200 บาท 21 22 23 รายการองค์ละ 300 บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางทั้งหมดนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลย add ไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOOIM2 นะครับ ส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4 late ยังไงก็ไม่เกินตี 5เป็นคลิปเช้านะครับ6 โมงเย็น late ยังไงก็ไม่เกิน1 ทุ่มจะเป็นคลิปตอนเย็นนะครับ วันละ2คลิปคลิปละ 23 รายการนะครับ ส่งของทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมไปรษณีย์ผมก็จะไม่หยุดนะครับ ก็จะส่งตลอดนะครับ จะเป็นเทศกาลอะไรก็ส่งนะครับ เริ่มรายการที่1นะครับของ EP ที่ 775 นะครับ นี่รับฟังรับชมกันเลยนะครับ รายการที่1เป็นพระสมเด็จเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ ผมว่าเนื้อเขาดีเลยนะ เนื้อแน่นตึกเลยนะครับ เป็นรายการที่1นะครับนี่รายการที่2มาเลี่ยมพลาสติกนะครับ เป็นพระปกโพนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหน แต่ผมชอบเนื้อพระองค์นี้นะครับ เหมือนผมเคยไลฟ์ไปครั้งหนึ่งนะพระองค์นี้นะครับเป็นรายการที่2นะครับ ผมว่าพิมพ์เขาสวยดีนะครับ เป็นรายการที่2เนี่ยดูเนื้อหาสินะครับเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะครับ กิ่งก้านโพเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ อ่อนช้อยมากเลยนะครับนี่รายการที่2รายการที่3เป็นพระพิมพ์เป็นสายวัดกิ่งแก้วนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับแต่เรียกเป็นพิมพ์อะไรผมไม่ทราบนะครับเพราะเขามีหลายพิมพ์นะครับ มีขุดสะมีบัวเลื้อยมีอินโดจีนนะครับ ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นรายการที่3นะครับนี่รายการที่4เป็นสมเด็จสันติสุขนะครับ สภาพก็เก็บไม่ดีนะครับ โดนน้ำนะครับ สันติสุขนี่ก็เป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ปราจีนบุรีนะครับ เป็นรายการที่4รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ขี่แพะลงบอลทองแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีจีวรแปะแล้วก็เขียนว่าหลวงปู่ทิมหลังยัน5นะครับ เป็นรายการที่5ด้วยนะครับนี่ รายการที่6เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญท่านเจ้าคุณนอนะครับกนกข้างนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับทองแดงนะครับสวยๆนะครับลมน้ำตาลนะครับเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นเหรียญนะครับกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับหลวงปู่เขียนแห่งพิจิตรนะครับนี่อันนี้เป็นปี51นะครับ แต่เห็นว่าเป็นเหรียญสวยนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับปี51นะครับ รายการที่7นะครับรายการที่8ก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญสภาพศึกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขวัญนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขวัญนะครับนี่หลวงปู่ขวัญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ขวัญครับหลังพัดยศนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ ผมไปได้แถวพิจิตรมาก็คงจะเป็นขวัญพิจิตรนะครับนี่ แต่ไม่ทราบเป็นแน่ชัดนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นรายการที่8รายการที่9ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็หน้าตาแบบนี้รูปทรงแบบนี้ก็ต้องเป็นนู่นนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ อยุธยานะครับเหรียญสวยๆเลยนะครับหลังยันใบพัดนะครับปู่ทิมวัดพระขาวนะครับนี่ รายการที่9รายการที่10เป็นเหรียญกลมนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับหลวงปู่แขกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แขกนะครับวัดสุนทรประดิษฐ์หรือว่า วัดสิงห์ป้อนเหยื่อแห่งบางระกำนะครับนี่เป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นภาพปิดตานะครับเป็นภาพปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักลงบอลทองแบบนี้ไม่ทราบที่นะครับพิมพ์ปั้นนะครับเป็นรายการที่11รายการที่12เป็นพระลีลายืนแบบนี้ครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ เนื้อหาสีสันสวยงามนะครับ ยืนแบบนี้เลยนะครับนี่ลีลายืนเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ รายการที่12รายการที่13เป็นภาพปกนะครับเป็นพิมพ์ปกนาดูนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดนะครับ เป็นพระค่อนข้างจะ ผมว่าเนื้อดีเลยนะตรงนี้นะครับสวยสะอาดตาดีนะครับปกติจะมีคราบนู่นครับอันนี้ไม่ค่อยมีนะครับสวยนะครับ ปกนาดูนะครับสูงนะครับภาพนี้สูงนะค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้นะผมว่า สูงอยู่นะอ้าว ไม้บรรทัดผมหายนะครับเนี่ยอยู่คนเดียวจะไม้บรรทัดหายนะครับอ้าว นี่นะครับ ส่วนสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเศษๆนะครับ2นิ้วเศษๆนะครับ เป็นรายการที่13นะครับรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับทรงห้าเหลี่ยมกระเทาะมุมบนแบบนี้นะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับหล่อองค์ใหญ่แบบนี้ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับแต่เป็นหล่อแบบสมัยใหม่นะครับ ไม่ทราบนะครับไม่ทราบปีไม่ทราบพศนะครับเป็นรายการที่15รายการที่16เป็นพระซุ้มกอนะครับเนื้อดินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเนื้อค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระเนื้อดินนะครับนางพญานะครับออกสองสีนะครับอันนี้นะครับ มีแดงมีดำนะครับนี่ตัดตอกนะครับ เป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระล่วงยืนนะครับสูงประมาณ2นิ้วเศษๆนะครับเป็นเนื้อดินออกขาวนะครับเคลือบสังคโลกนะครับ ผมว่าเป็นเนื้อดินนะส่งชี้นะครับว่าเป็นเนื้ออะไรแน่นะครับ ผมก็ดูว่าเป็นเนื้อดินนะครับเป็นดินสีขาวนะครับเคลือบสังคโลกนะครับนี่ เป็นรายการที่18นะครับ สูงก็ต้องอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเศษๆนะครับนี่3นิ้วเลยนะครับสูง3นิ้วได้นะครับนี่ พระล่วงนะครับพระล่วงเนื้อดินลงเคลือบสังคโลกนะครับเป็นรายการที่18รายการที่19เป็นนางองค์ใหญ่นะครับสมัยใหม่แต่ว่าพระเนื้อดีมากนะครับค่อนข้างจะจัดและละเอียดมากเลยนะครับ เนื้อหาจัดนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าขึ้นที่ไหนนะครับ ดูเนื้อหาเป็นพระกุแน่นะครับ องค์จะค่อนข้างโตนิดนึงนะครับนี่ วัดให้เลยนะครับส่วน กว้าง1นิ้วนะครับนี่ หน้าตักนะครับสูงนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ เป็นรายการที่19นะครับองค์ค่อนข้างโตนะครับ เนื้อจัดนะ รายการที่20เป็นพระรอดนะครับลงรักเนี่ยแบบนี้นะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับถึงยุคไหนหรือเกจิท่านใดนะครับ เขาลงรักไว้อย่างนี้เลยนะครับได้มาอย่างนี้นะครับเป็นรายการที่20ครบ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับ21 22 23เป็นรายการพิเศษ300บาทนะครับ เริ่มรายการที่21นะครับ300บาทนะครับนี่ เป็นพระชินราชอินโดจีนนะครับ หล่อนะครับมีแทงตะไบหลังนะครับตะไบ ก้นด้วยนะครับไม่มีโค้ดนะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่12 21นะครับ21นะครับ รายการที่22เป็นแหวนนะครับเป็นแหวนเก่านะครับหัวเนี่ยเป็นพลอยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกพลอยอะไรนะออกสีชมพูตัวเรือนเป็นทองเหลืองนะครับเป็นฉลุงานเก่านะครับ พลอยนี่แปลกนะมองทะลุได้เลยนะครับนี่ใสเลยนะครับ ก็มีการใช้มาก็มีความ มีฝุ่นมีคราบมีสบู่อะไรนะครับนี่แต่แหวนผมว่าโอเคอยู่นะครับสวยนะ เป็นงานโบราณนะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นหัวสีชมพูแบบนี้นะครับเป็นรายการที่22รายการที่23เป็นเต่าบูชานะครับเป็นหินนะครับ แกะเป็นเต่าแบบนี้นะครับแล้วก็มีจานเมจิไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับตัวเต่ามีน้ำหนักมากนะครับ ห้อยไม่ไหวแน่นอน นี่นะครับ เกือบ4 นิ้วนะครับ3 นิ้วกว่าๆนะครับ กว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วเลยนะครับ กว้าง3 นิ้วยาว3 นิ้วกว่ากว้าง2 นิ้วนะครับเป็นเต่าหินนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับมีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับเต่านะครับแกะเป็นเต่าหับนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเกจิท่านใดนะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เผื่อท่านใดรู้จักนะครับเป็นหินนะครับเป็นหินนะครับนี่แกะเป็นเต่า สวยงามนะครับครบนะครับ23รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ